เอาไปแล้วค่ะไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ว้าวดูดิดูดิ โอ้ยเขาไป
I have these lucid dreams where I can't move a
'Cause I'm lost in the way.
นี่ค่ะมาแล้วค่ะไปแล้วค่ะ ว้าวนี่ดูดิดูดิ เราโดดลงไปข้างล่างอ่ะดูดิ โปรเจกต์ไปทางนู้น
ครับแล้วก็แตกเลยทำไม
ไม่แตก
ถ้าเกิดน้องไม่ติดแตก
ไม่เจ็บ เขาให้ลมมันกลางใช่ไหม อุ้ยแล้วเขาก็อ๋อ อุ้ยสุดอ่ะ ดูดิน่ากลัว
เขาจะติดเครื่องมา
เอ้าเขาไม่ติดเครื่องอ่ะเนี่ย
เขากระโดดได้เลยอ่ะ
ใช่เขาไปได้เลยค่ะ เอาไปแล้วค่ะไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ว้าวดูดิดูดิ โอ้ยเขาไปแล้วเห็นไหม
เขาไปสองคนเหรอ
เขาไปชมวิวโอ้ นี่ค่ะแล้วเขาจะมาอีกหนึ่งคนเดี๋ยวเราจะดูอีกหนึ่งคนนะคะ
ไปดูคนสีส้ม
นี่เรามาอยู่ฝั่งนี้เรามาอยู่ฝั่งนี้เราจะได้เห็น แอบตรงนี้ค่ะลูก
นี่ไงมันอ่านว่าห้ามเรียนข้างล่างได้
อ๋ออันนี้อะไรนะ อ๋ออันนี้เขาจะให้เล่นใช่ไหมโอเค นี่มาแล้วพี่เขากลับมาแล้วเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
มันไม่ใช่เครื่องร่อนอ่ะมันเป็นเหมือนแบบ โดดร่ม โอ้ยดูสิโปรเจกต์ค่ะ โอ้เขาไปแล้วเขาไปแล้ว โอ้เขาพาชมวิวใช่ไหม นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะจะไปอีกหนึ่งคน อันนี้เป็นพี่ผู้หญิง โปรเจกต์อันนี้เป็นพี่ผู้หญิงด้วยนะ เห็นไหม พี่เขาสุภาพมาก เรามาดูกัน อันเมื่อกี้นะคะอันนู้นไปสองคน อันนี้ไปคนเดียว เรามาดูพี่ผู้หญิงคนนี้กันว่าจะเป็นยังไง โนนอันนู้นยังบิน เตรียมแล้วค่ะเตรียมแล้ว แล้วก็โดดขึ้นไปเลย โปรเจกต์ไหวไหมถ้าเป็นกับโปรเจกต์อะ ไปแล้วไปแล้วอุ้ยดูดิ ไปคนเดียวด้วย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไม่รู้สิลูก
โอ้ย
นี่เขากำลังเตรียมไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ยดูดิลอยไปแล้ว
พอแล้ว
โอ้ยไปแล้ว
ไปแรงด้วยเนี่ย
ไปอย่างแรงอ่ะโปรเจกต์
พอแล้วตัวแรงแล้ว
โอ้ดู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  โอ้สุดอ่ะ
ไม่เคยคิดว่ามันจะขึ้นได้เล่นได้
ตอนแรกเราคิดว่าเขาเล่นเครื่องร่อนเนาะ โอเคค่ะเดี๋ยวตอนนี้เราจะพาน้องโปรเจกต์กลับห้องพักแล้วนะคะเพราะว่า
ใครหน้า
อะไร พบเด็กงองแงหนึ่งอัตรานะคะทุกคนตอนนี้เด็กงองแงแล้วค่ะเดี๋ยวให้เด็กๆกลับห้องก่อนนะคะ บ๊ายบายหน่อย